เปิ้นบ่ได้ฮักเฮา เปิ้นถึงได้หนีเฮาไป เลี้ยงมาใหญ่แล้วแล้วจะมาเอาบ่ได้เดิมต้องไปตบมันเนออย่างเงี้ยเจ้า
โอ้ มีแค่นี้เลย
อีเต้ยกับอีจันคงหาไม่เจอจ้ะวันเนี้ย
เขาเรียกเสือเกา
อ่าเขาเขาบอกลุงมีชื่อเก่า
เสือเกาเขายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้คือโขทัย แต่ก็ญาติก็อยู่ที่นี่แหละ
อยู่เฮ้ยใช่ไง โอ้ยหนูตื่นเต้นนะเนี่ย
ไปตังใดมีคนมาหล่นมาฮับแล้วนี่แม่
เจ้าแม่แก้ค่ะ แม่น้องอะค่ะ
อ๋อเนี่ยครับ
ถ้าถ้า ถ้าเข้าในนี่จะเลี้ยวเข้าอันนี้ได้นะคะเนี่ย
อันนี้แม่น้องกะครับอ๋อสวัสดีครับ
เจ้าค่ะสวัสดีค่ะ
ชีวิตที่ บ่มีป่อ อยู่ในชีวิต มันเกิดคำถามขึ้นมา ตั้งแต่ตอนไหนครับแม่
มัน ก็ตั้งแต่อู้ถือว่าได้รับจดหมายดีกว่าอ๋อ เจ้า
ออกออกกัดตั้งแต่เด็กๆอะอย่างมาก็
เออตั้งแต่ว่าเออเล็กๆไหมนี่เฮาก็เจ้าปกติว่าเปิ้นบ่ได้ฮักเฮา
ก็ปกติ
เปิ้นถึงได้หนีเฮาไป
มีอะมีก่อนในช่วงตีก่อนที่จะได้รับกฎหมายนี่มีให้หาป่อมีแบบคิดถึงมี
อย่างอี้อะเจ้า อ๋อบ่มีเจ้า
มีอ๋อ
เจ้าเพราะว่าจะอยู่ เหมือนว่าอยู่ใต้ ของการเลี้ยงดูกับยายเขามาตลอด
อ่า อ่าอ่า
ลาออกป หกมาก็ไปเป็นลูกจ้างเปิ้น ได้ตังค์เท่าใดก็เอามาให้ยาย
อืม เป็นอย่างอย่างเป็นลูกจ้างเพิ่นอ่ะ
หอมไว้ ขายร้านก๋วยเตี๋ยวอะเจ้าล้างถ้วยล้างจานซื้อก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
อ๋อ เสียงสะอื้นในใจตลอด ห้าสิบสาม ปีของเธอคนนี้ คือเสียงสะอื้นจากคำถามที่ไร้ซึ่งคำตอบปมพลัดพรากพ่อตั้งแต่เกิดมาได้สองเดือน ย้อนกลับไปในวัย สิบหก ปี หนึ่งในเหตุการณ์วันนั้นยังตรึงอยู่ในความทรงจำ วันที่จดหมายมาส่งหน้าบ้านและจ่าหน้าซองเป็นชื่อของพ่อ ความหวังที่ซ่อนอยู่ในห้องใจปิดตายของลูกกำพร้าก็มีแสงสว่างขึ้นมาทันที
สิบหกปีเปิ้นก็มีจดหมายมาเป็น เป็นเปิ้นฮ้องว่าหยังในซองเดียวกันแต่เป็นสองฉบับเนาะ
เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งเลย
ส่งมานะ วันธรรมดานี่ที่ว่าไม่ได้มีอย่างเนาะแต่จู่ๆว่ามีจดหมายมาถึงแม่
อ่า อ๋อ
บ่ได้จาหน้าซองถึงเฮานะเจ้า
อ่าอ่าอ่า
จาหน้าซองถึงว่า
นางบัวแก้ว
นางบัวแก้วเจ้า
อ๋อ
สุกุณาอย่างกะ แล้วก็เปิดอ่านดูเนาะ เขาเป็นจดหมายของน้า เนี่ยเจ้าเจ้า
ของน้า น้านี่คือ
น้านี่คือนงเยาอิ่มหนำ
น้องไข่
น้องของป่ออาเนาะเจ้าอาเนาะเจ้านะ
อา อ๋อ จดหมายของอา
ของอาเจ้า
จาหน้าซองถึงแม่
เจ้า
โอ้กะ
เจ้า
มาจากที่ไหน
เนี่ยกำแพงเพชรนะเจ้า
มาจากกำแพงเพชรอ่าอ่าอ่า
เจ้า นะเลยจำวันเนี้ย เจ้าได้จำตัวนี้ไว้
อืม
นะแต่ว่าเราก็มาเปิดอ่านดูเนาะมันก็เป็นสองฉบับว่าหลานเป็นได้พ่องอย่างเงี้ยเจ้าที่ว่าอานี่เปิ้นจะถามแม่เนาะ
อ๋อ
อย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยแต่ แต่เนื้อเนื้อก็คือจำได้ว่า แถมฉบับหนึ่งเป็นของป่อ
อืมอืม
เปิ้นก็เล่าให้ฟังว่าเออไปแต่งงานกับคนนั้นคนนี้แหมเนอมีน้องมีอย่างเพิ่มแหมอย่าง เจ้า ก็ดีใจขนาด
ฮู้จักเขาก่อ
บ่ฮู้เจ้า
ฮู้จัก บ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จักเจ้า
อ้าวแล้วดีใจทำไมอะ
ก็ดีใจว่าอย่างน้อยเป็นญาติของพ่อติดต่อมาอะค่ะเจ้า
อ๋ออาๆๆๆๆๆ
เจ้า ยายก็เป็นคนข้างเฮาเปิ้นก็ห้างเฮานะเนาะ เปิ้นก็กลัวป่อเอาไปคืนเจ้า
อ๋อ
เลี้ยงมาใหญ่แล้วแล้วจะมาเอาบ่ได้เดิมต้องไปตอบมันเนออย่างเงี้ยเจ้า
โอ้
แล้วก็เปิ้นก็บอกว่านามสกุลรัตนานี่ บ่ใจของไผ เป็นคำอู้ที่ว่าเปิ้นชอบ เปิ้นเลยเอาเป็นนามสกุลเฮา
เออกะ
เจ้าบ่ได้เป็นนามสกุลของเปิ้นเนี่ยเฮาเลยรู้ว่าที่ไปที่มา
นามสกุล
นามสกุลของตัวเก่านี่มาอย่างใดเจ้า
ตีบ่เหมือนไผในบ้าน
บ่เหมือนไผเจ้า
ป่อเขาก็มีส่วนในการแจ้งเกิด
ป่อไปแจ้งเจ้านะ
กะ
นะป่อไปแจ้งนะเจ้าเปิ้นว่านะ
อืมแม่มีใบเกิดอยู่เหรอ
ใบเกิดนี่มีแล้วเจ้า
กะ
เจ้ามันมีใบเกิดยายเก็บไว้แล้วก็หนูกินพ่องอย่างพ่องเจ้า เฮาเฮาแต่ต่อไปคือเปิ้นนะ
เขาตอบแม่นก่อ
เจ้าเฮาต่อไปว่าแม่เสียแล้วอย่างเงี้ยเจ้า
อ๋อ โอ้
เออพ่ออยู่ที่ไหนอย่างไรแล้วเปิ้นมาตอบกลับมา
อืม
เฮาก็เลย
อืม
บัด ไม่ได้คิดอย่างแหมเนาะเจ้านะ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้คิดอย่างแหม
ครั้งนั้นคือจบเลยก่อ
เจ้าครั้งนั้นคือจบเลยเจ้า
การ สื่อสารกัน บ่มีฉบับที่สองส่งมาแหม
มามีเฮาส่งไปให้เปิ้นแต่เปิ้นมาส่งมาให้เจ้า
จบเลย อ๋อ
นั่นคือครั้งแรกและครั้งเดียวที่แม่น้องมีโอกาสรับรู้ความเป็นไปของพ่อ หลังพลัดพรากจากกัน และจากวันนั้นความดีใจของลูกสาวผู้กำพร้าก็ค่อยๆจางลง เหลือเพียงตะกอนความหวังที่ก่อตัวเป็นปมเรื่องพ่อฝังอยู่ในใจเรื่อยมา
ก็ดีใจอยู่ก็ดีใจเนาะแต่ว่า เมื่อเปิ้นหายไปเขาก็เลย ก็เลยบ่ได้คิดอะไรอย่างเห็นเนี่ยเจ้า
อืม
เนี่ย
มัน มันเหมือนกับว่า ปล่อยวางไปหน่อยหนึ่ง แต่ก็บ่ได้ต่อต้านอีกเหรอ
เจ้า เจ้าก็นึกในใจตลอดนะว่าเอ๊ะเปิ้นจะมีชีวิตอยู่ก็ฮะเขาจะรวยเขาจะทุกข์กะ จะหยังอย่างใด
อืม ๆ
เจ้า
ถ้าตอนนี้อ่ะป่อยังมีชีวิตอยู่ก็น่าจะเจ็ดสิบแล้วนะ
เจ็ดสิบปลาย
ปลายคำกำหนึ่ง
เจ้าตาปันนี่จะฮู้จักเปิ้นเป็นลุงอ้ายของแม่พันนะอ้ายของแม่บัวแก้วเจ้าเนี่ย
อ๋ออายุป่อเนี่ยอายุปอๆกับลุงปัน
ป้อนี่เจ็ดสิบเจ็ดเจ้าอายุปอๆกันเพราะว่าป้อจะแก่เหลือแม่น้อย
อ๋อ จะแปดสิบแล้วกะมาถึงว่าป้อเนี่ย
เจ้าเจ็ดสิบเจ็ด
ข้อ
นะ ป้อปันนี่เจ็ดสิบเจ็ดเกือบถึงพฤศจิกาป้อปันนี่จะถึงเจ็ดสิบเจ็ด และป้อนี่ก็อาจจะณเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเจ็ดสิบปลายนะเจ้า นะ
มันอย่าปะอย่างใดหรอ
ก็นั่นนะ <laughs> เจ้าบอ ถ้าป้าป้าก็แล้วไปเนาะยายพันธุ์ว่าบอเจ้า
ได้เท่าสมมุติว่าวันเนี้ย ป่อเฮาเนี่ย
เจ้า
มายืนอยู่ต้นนาเนี่ย
ก็ตึงจะกอดอยู่แล้วก็ กราบอยู่นะว่าขอโทษที่ว่าเราไม่ได้ติดตามหาเปิ้ลเนี่ยเนาะเจ้าเพราะว่า หนึ่งเราก็เหมือนว่ายากจนสองก็คือความมันต้องเลี้ยงน้องเลี้ยงอย่างแหมหลายอย่างภาระหน้าที่นักอีดีกว่าเนาะ แต่ถามว่าเออเฮาฮักเปิ้นก่อเฮาผูกพันประกอบมันก็ไม่ได้ผูกพัน
ถ้าตอนนี้อ่า
แต่แต่เลยเนาะ
อืมอืม
แต่ถามว่าเฮาอยากเจอเปิ้นเนี่ยโอ้เฮาได้ปะป้อสักครั้งก็มันก็ยังดีเนาะ ยังได้เปิ้นเป็นก็เป็นผู้ให้กำเนิดแล้วก็เฮาก็อยากให้รู้ว่า ความรู้สึกเปิ้นน่ะเปิ้นอาจจะคิดถึงหาเฮาก็ได้เนาะ
อืมอืมอืม
แต่มันก็เป็นความเนื่องเกี่ยวกับความยากจนกับความเมียเปิ้นสวกก็ต้องไปทำไปหยังเฮาเข้าใจคู่สิ่งคู่อย่าง
เอา
แต่เฮาก็บ่ได้ว่าเฮ้ยน้องเขาลำบากนะถ้าว่ามันไม่เจอก็แล้วไป แต่ว่าถ้าเจอก็เหมือนเป็นปาฏิหาริย์เป็นบุญเฮาเจอเนาะ
อืม
เจ้าถึงแม้จะว่าได้ฮู้ได้หยังก็ดีหรือว่าถ้าน้องเขาสุดความสามารถแล้วก็ นะถึงมาว่าอย่างกัน
ความหวังและคำถามที่ตกค้างยังคงต้องการคำตอบเพื่อปลดล็อกหัวใจแม้ว่าวันนี้เบาะแสที่มีให้อีเต้ยจะมาจากความทรงจำและไร้ซึ่งเอกสารลายลักษณ์อักษร
เห็นว่าเบาะแสมีตึงจังหวัดตาก กำแพงเพชร
เจ้า
ก็มี เอ่อเต้ยอย่าไปตวยหาจะใดเนี่ยป่อจื้อหยังครับ
พ่อจื้อ จื้อแต่แต่เปิ้นสนธยาอิ่มหนำ
สนธยาอิ่มน้ำ
เจ้าแล้วก็จื้อเล่นเปิ้นป่าเทือง
ประเทืองอีกอะ
เจ้าชื่อเล่นประเทือง เขา
อันนี้ไผ่บอกมา
อันนั้นเจ้าบ้านเปิ้นก็ถึงว่าไอ้เทือง
ไอ้เทืองอ๋อ
พ่อชื่อประเทืองไอ้เทืองเนี่ยเจ้า
อืม
ตาปันนะว่าเป็นคนอำเภอน้ำลืมอีหวะ
อำเภอน้ำลืมที่ไหน
อันจังหวัดตาก
อำเภอน้ำลืมจังหวัดตาก
อำเภอน้ำลืมจังหวัดตาก
เจ้า พ่อตาปันนี่ว่านะที่ตาปันนี่เปิ้นเคยไปเคยไปบ้านพ่อเทืองนี่นะเจ้า
โอโอ
เปิ้นว่าเป็นอำเภอน้ำลืม เจ้าแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยมันมามีอีบได้ที่แม่ว่านะ
บะหมี่นี่หมายถึงว่าลอง
ลองเสิร์ชใน Google ดูเจ้าบะมีอำเภอน้ำลืมเจ้า
Google อ๋อบะหมี่อำเภอน้ำลืม
แล้วมีก่อ
มีตำบลน้ำลืม
กะ
อ๋อเป็นตำบล้กา
โอ ตำบลเจ้าน้ำลืมมีเนาะ
ค่ะ
เจ้านะแม่นนะนะพานว่า
อ่ะสรุปแม่นหรือบ่แม่นแม่นหรือบ่ฮู้
เออ อืม ตาปันนี่ตึงยืนยันว่าเป็นอำเภอน้ำลืมนะ เจ้าตาปันนี่เปิ้นเคยไปมาละบ้านพ่อเทืองนี่นะ
อ๋อ อ่ะถ้าเป็นตำบลมันก็แคบลงมาหน่อยหนึ่งอะ
เจ้าเนาะตำบลน้ำลืมเนาะ
ตำบลน้ำลืมนามสกุลอิ่มหนำตระกูลตระกูลนี่ต้องอิ่มหนำ
เจ้านามกุลอิ่มน้ำตากุลอิ่มน้ำเจ้าเขาหลายอยู่เนาะ เนี่ยเดี๋ยว
กำแพงเพชรนี่มีกะจดหมายอย่างเดียวเลยนะบะหมี่ได้ยินข่าวจากไผ่แอมเลย
เจ้ามีจดหมายอย่างเนี้ยไม่ได้ยินข่าวอย่างเลยเจ้า
กำแพงเพชรมาจากตำบลหยัง
อันตำบลลานควงอย่า
นะลานควง
แต่แต่คือนี่เป็นว่าวังควงอย่าจะมีรองพอสุมาเตอะ
อำเภอหยังก็
อำเภอพานกระต่าย
อ๋อ
อ๋อพานกระต่าย
เจ้า
วังควง
เปิ้นว่าบ้านลานจิก
บ้านลานจิก
ตำบลลานควง
โอ้ยังไม่จำแม่นใจ
ตำบลลานควง
อันนี้แม่จำเนี่ยแม่เลยเนี่ยแล้ว
จำผิดก็จำถูก
บาพีชเจ้า บ้านลานจิกบาบาพีชบ้านลานจิกตำบลลานควงอำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรกำแพงเพชรเนี่ย
บ่ผิด กา
มีน่ะมีวังควงแต่ว่าจำมาได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้ว
เจ้า นะ เออ
เสียใจอ่ะ
สามสิบเจ็ดปีเบาะแสนี่คือ
บ่เสียใจเจ้าเจ้าสามเจ็ดปีเนาะ
จำมาสามสิบเจ็ดปี
มันก็ถึงว่านะถ้าเฮาเจอก็เป็นโจกเฮาอยู่เนาะที่เจอป้อเจ้า แต่ถ้าว่าบ่เจอก็ ก็แล้วไปเพราะว่าเหมือนว่าเขาก็ต้องมาหมดกับหมดเวรกันหรือว่าอย่างกันมา
ความพลัดพราก ห้าสิบสาม ปีกับเบาะแสจากความทรงจำ เลี่ยงไม่ได้ว่านี่คือโจทย์หินของทีมอีเต้ยอีจันเลยล่ะครับ
ถามว่ารักไหม ก็คงจะรัก แต่ไม่ ไม่ผูกพัน เขาก็แบบ
อืม
พูดแบบคนโตแล้วอะพูดแบบไม่น่า
อืม
ไม่ ไม่ฝืนความรู้สึกตัวเองที่จะบอกเราอะ อืม ไม่อายที่จะบอกเราด้วย
มันอาจจะเพราะไม่ความเป็นจริงอะ
แต่แต่มัน
คนมันไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
อืม
อะไรเงี้ย
จะรักเลยก็ไม่ใช่
อืม
มันไม่ได้คิดถึงหรือผูกพันขนาดนั้นทุกครั้ง เพียงแค่ว่าทุกครั้งที่มันมีเหตุการณ์ให้นึกถึงมันก็จะนึกถึงอะ เหมือน เหมือนแดดมาแล้วเงามาเนี่ย มันก็ตามเราอย่างเงี้ย
อืม
เออ ฟิลเดินไปไหนเงาก็ไม่หนี อะไรอย่างเงี้ย เบาะแสมาจากลุงปันว่าพ่ออยู่ที่ตาก
ที่ตาก
บ้านอะไรนะ จิกหนองจิก
น้ำรึมน้ำรึม น้ำรึมเออ
ตำบลน้ำรึม บ้านหนองจิก
บ้านลานจิก
ลานจิก
ไม่ ไอ้นี่ ลานจิกอะอยู่ที่กำแพงเพชร
เอ๊ะ
อ๋อ
บ้านลานจิก
ใช่เหรอ
อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร แต่ว่าถ้าที่ตากอะ
อ๋อนี่อยู่
ลุงปันแกจำได้แค่ว่าน้ำรึมน้ำรึม
ตำบลน้ำ
ตอนแรกแกเข้าใจ
อำเภอน้ำรึมใช่ไหม
แกว่าเอออำเภอน้ำรึม
อำเภอน้ำรึม แล้วมันมีอำเภอไหมคะ?
แต่เราไปดูมันไม่มี
มีตำบล งี้เหรอ?
อืมมันมีแต่ตำบลน้ำรึม
หรือว่าเมื่อก่อนมันเป็นอำเภอ
อำเภอเมือง
อาจจะก็ได้
อืม
อาจจะ หรือไม่ก็จำผิด อะไรเงี้ยดูจะเป็นเป้าที่ไม่
อือ ๆ
ไม่กว้างจนเกินไปด้วย
อา
แต่มันเป็นเบาะแส มัน ที่มาจากความจำใช่ไหมคะไม่มีหลักฐานอะไรเลย
ใช่
ไม่มี
ใช่ มาจากความจำและคำบอกเล่าเท่านั้น
ยากนะเนี่ย
พี่ว่าไม่ยาก เจอก็เจอ
อืม
ไม่เจอก็จบ พี่ว่า
มันโชคดีที่มันแคบ
ยังไงพรุ่งนี้ หนูว่าพรุ่งนี้ยังไงก็เจอเบาะแสที่
เพราะว่าโชคดีที่เขาให้เราแคบลงมาอีกนะ
น้ำรึม
ตอนแรกมี
เป็นตำบล
ถ้าตากกับกำแพงเพชรทีเนี้ยโคตรยากเลย
อ้าว
โชคดีที่แคบลงมาเป็นพรานกระต่าย
มีบ้าน
เป็นน้ำรึม เป็นอะไรนะ ลานอะไรสักอย่าง
ลานจิก อือฮึ แต่เขาบอกว่าไม่มีลานจิก
บ้าน บ้านวังควง เขาได้บ้านเอ๊ย
ว
เขาได้ตำบลวังควงมาไงที่ที่กำแพงอะ
วัง วังจิก อ้อ
มันก็เลยดูแคบลงเลย ได้ตำบลวังควง ได้น้ำรึม อย่างเงี้ย ก็คิดเหมือนเต้ยแหละ คิดว่าน่าจะเจอ
เช้าวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมงานเริ่มต้นภารกิจแห่งความหวังตามหาพ่อให้กับแม่น้องที่จังหวัดตากครับ มุ่งหน้าควานหาคำตอบด้วยความเชื่อมั่นเบาะแสจากความทรงจำ นามสกุลพ่ออิ่มหนำ เบาะแสตีวงแคบมาว่าอยู่ที่ตำบลน้ำรึม อำเภอเมืองจังหวัดตาก ทีมงานเริ่มต้นตามหาที่นี่ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำรึม
สวัสดีครับ พี่จ๋า จะมาตามหาคนที่พลัดพรากจากกันจ้า แต่มาเลยเหรอ ใช่ เอ่อ จะมาตามหาคนนามสกุลน้ำลืม เอ้ย คนนามสกุลอิ่มหนำ ในตำบลน้ำลืมมีไหมจ๊ะ เฮ้ย
มีแกอิ่มเอี่ยม
เหรอ
แล้วแล้วมีข้อมูลอะไรอีกไหม
พ่อเอ้ยไม่มีแล้วอ่ะพ่อเขาน่าจะอายุประมาณเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นคน เป็นคนที่อำเภอไอ้น้ำลืมอะไรเงี้ยอำเภอน้ำเขาบอกว่าอำเภอน้ำลืมแต่ว่ามันมีแต่ตำบลน้ำลืมใช่ไหมฮะ
ตำบลน้ำลืมอำเภอเมือง
ใช่ครับผม
บ้าน
ไม่รู้
ไม่มีเขามีแค่
มีแค่นี้เลย
เต้ยกับอีจันคงหาไม่เจอจ้ะวันเนี้ย
แรงมากแล้วหน้าจริงจังใส่หนูด้วยนะ
ได้ก็นี่ไงอีเต้ยกับอีจันหาไม่เจอจ้ะวันเนี้ย
ใช
เพราะนี่ตำบลน้ำลืมอำเภอเมืองอีเต้ยอีจันหาไม่เจอแน่วันเนี้ย
่ ได้เจอกัน จริงเหรอคนที่เต้ยตามหาครับจะเป็นคนอายุสักประมาณเจ็ดสิบเจ็ดปีพอจะมีข้อมูลแบบที่เรา ระเบิดอุ้ยพี่อุ้ยพี่
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกองสวัสดิ์และสูงอายุ นามสกุลนี้อยู่ตรงไหนคะต้องถามกองสวัสดิ์ก่อนนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ระเบิดอยู่นี้ไง
กลับคืนมาก่อน
เขา อายุให้
แค่ก้าวแรกก็ต้องปะทะกับคำปฏิเสธจังๆ แล้วอย่างนี้จะไปกันยังไงต่อน้ออีเต้ยอีจัน ต้องมาลุ้นกันต่อตอนต่อไปนะครับ
อ๋อนี่ไงเขาบอกว่ามีนามสกุลอิ่มหนำ
ว้ายที่ไหนที่นี่เหรอ
ที่หมู่หกวังประจบ
หมู่หกวังประจบ ที่ตากเนี่ยนะ
ในนี้มีหมู่หก
หมู่หกหมู่หก
มันอันนี้มันของน้ำลืมครับ
แถววังประจบ
มันคนละตำบล
มีเบอร์ไปทางนั้นไหมครับพี่
ต้อง
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า